สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิว ตัวจับ มือถือสำหรับถ่ายรูปนะครับ ใช้ได้อเนกประสงค์ มีบลูทูธด้วยนะ เนี่ยสามารถไปยึดกับขากล้อง ได้ตัวนี้เดี๋ยววันนี้จะทำให้ดูนะครับ เป็น Cap Crip Universal Bluetooth นะครับ นี่ก็เป็นกล่องของเขานะครับสั่งมาจาก Lazada นะครับผม ตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้ว หน้าตาก็เป็นแบบนี้นะ เราก็สามารถ เชื่อมต่อบลูทูธ เราก็ทำการเชื่อมบลูทูธแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ เชื่อมบลูทูธแล้วนี่เนาะ วิธีการก็คือเปิด กดปุ่ม นี้ค้างไว้ จนไฟมันกระพริบ แล้วเราก็เปิดบลูทูธกับโทรศัพท์เชื่อมหากันมันก็จะเชื่อมเสร็จแล้วมันก็จะติดเป็นไฟแบบนี้นะครับ ตัวนี้ก็สามารถถอดออกได้นะ ถอดออก เอาโทรศัพท์ไปตั้งไกลๆแล้วเราก็ถ่ายรูปได้ เดี๋ยวทำตัวอย่างให้ดูนะ นี่นะครับ นะ เราก็ใช้ตัวนี้กดเอา ได้แล้วครับ นะ นี่นะครับ แบตก็นี่ครับ แบตอยู่ตรงนี้นะแบต เลื่อน แล้วก็แบตใส่เข้าไปแบตก้อนใหญ่อยู่นะครับ ดูดิ สามารถซื้อตามร้านนาฬิกาอะไรเงี้ยก็มีขายอยู่แบต ปึ๊บ ที่ใช้หรอฮะจับง่ายสะดวกครับ ใช้นิ้วชี้นิ้วโป้กดตรงจับตรงมุมนิ้วชี้กดตรงนี้คนที่ชอบถ่ายรูปกับมือถือเนี่ยแนะนำตัวนี้เลยนะครับ เราโฟกัส แล้วก็ถ่ายรูปปึ๊บ ดูนะ สามารถถ่ายรูป อันนี้เบอร์หลังนะครับ ปึ๊บ ถือสะดวกสบาย ง่ายเลยครับ ดูนะ ถ่ายวิดีโอก็ได้นะครับวิดีโอ โหมดวิดีโอก็ได้นะ กดปุ่มเดียว ปุ่มเดียวคือ ได้เลยทั้งวิดีโอทั้งบันทึกทั้งยกเลิกได้หมดเลยครับนี่นะปุ่มนี้ เป็นวิดีโอนะครับ นะ ก็กด stop เลือกรูปภาพ นะครับ ซูมได้ คือคนที่ชอบถ่ายรูปแนะนำนะตัวเนี้ยโอเคเลยครับผม เนาะกล้องหน้าก็ได้กล้องหน้า ครับกล้องหน้าเราก็ทำได้ ปึ๊บ แอะ เดี๋ยวเราก็มาดู รูปที่เราถ่ายเห็นไหม เมื่อกี้นะ ประมาณนี้นะครับแล้วยังสามารถ ตั้งได้ด้วยนะครับ ตั้งได้ท่านอนก็ท่าตั้ง ก็ลูดลงมา นี่นะท่าตั้งได้ นี่นะครับ ท่าตั้ง
การกลับมาของสแลมดัง
นี่นะครับ
ลิขสิทธิ์ถูกต้องจากโทเอ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาประกอบกับขาตั้งกันนะครับถ้าประกอบกับขาตั้งเราก็ แนะนำให้เลื่อนตรงนี้ไป เลื่อนไปให้ได้ตรงกลางนะ เลื่อนได้ นี่จะเป็นขาตั้งกล้อง ตัวนี้ออก มีรูใส่ตรงนี้นะ เราก็หมุนเลยครับ นี่นะ นี่เลยเห็นไหมเป็นขา ยึดกล้องได้ด้วยมีรูขันน็อต ใช้กับไม้เชลฟี่ก็ได้ ล็อกได้ล็อกแน่น ก็เป็นไม้เชลฟี่ ได้นะครับ สะดวกสบายเลยนะครับ ไอ้ไม้เชลฟี่รุ่นนี้ก็มีบลูทูธด้วยนะครับเนี่ย นี่ก็เป็นของ ที่เขาแถมมากับเครื่อง ไม่แถมมากับตัวเขาเนี่ยนี่ ได้ทั้งถ่ายรูปแล้วก็ได้ทั้งยึดกับขาตั้งกล้องด้วย ไม้เซลฟี่รุ่นนี้ยืดได้เลยนะครับเนี่ย นะ ยาวเลย นี่นะครับ เนี่ย ยาวมาก ยังยืดได้หมดนะ ดู ยาวเลยนะครับ ถ่ายตัวเองก็ได้ นี่เป็นบลูทูธกดแชะ ได้นะได้เหมือนกัน ประมาณนี้นะครับผม แล้วเรา ใช้เราก็ถอด เก็บ นี่ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับ นักยูทูบเบอร์นะครับที่ทำกันนะ นี่ก็เป็นชุด นั่นนะ นี่นะครับ ขอจบรีวิวไว้แค่นี้นะครับผม ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม